You are what you eat you are what you do เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเอ่อฟังคุณเจี๊ยบทีไรเนี่ยกระแทกตัวเองทุกทีเลย เพราะว่าจริงๆนะเป็นเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายังมีกิเลสเรื่อง ตามใจตัวเองในเรื่องของทานอาหารเนี่ยสูงมากอยู่นะคะ ยังแบบว่าชอบของที่ถูกปาก นะคะ มากกว่าของที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเวลาฟังคุณเจี๊ยบทีไรปุ๊บกลับไปบ้านบางทีจะทานอะไรก็อาจจะมีสติขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> นะคะ นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่ฟังคุณเจี๊ยบแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจบางคนอาจจะยังไม่รู้จักกับคุณเจี๊ยบหรือคุณวาสนานะคะเอ่อท่านเนี่ยเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็รู้ลึกจริงๆนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะแล้วปูก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณเจี๊ยบเลยคุณเจี๊ยบบอกว่าเนี่ยคุณเจี๊ยบค้นหามานานมากเลยนะเพราะว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยมีคนไข้อยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวที่รักษาแบบองค์รวมอะค่ะแล้วสุดท้ายหลังจากที่ฟังคุณเจี๊ยบพูดไปปุ๊บเนี่ยทราบไหมคะว่าคุณเจี๊ยบเลือกของอะไรที่ให้กับคนไข้ ทราบไหมคะ หนูทราบไหม ไม่ทราบใช่ไหมงั้นพี่ปูเฉลยแล้วกันว่าเลือกอะไรนะคะ เลือกยูซาน่าเนี่ยค่ะ <laughs> ในที่นี้ใครเป็นคนใหม่บ้างไหมคะเคยแบบไม่เคยได้ยินเลยหรือว่าไม่รู้จักยูซาน่าเลยเนี่ยมีไหมคะอ่าโอเคน้องธนิตนะครับโอเคมาดูนะคะว่ายูซาน่าคืออะไรนะอ่ะยูซาน่าเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะณรัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยี่สิบสองปีเต็มละ นะแล้วก็ที่สำคัญเลยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange ดังนั้นวันนี้นะคะข้อมูลที่ทุกท่านฟังไปปุ๊บและท่านอยากที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะว่าท่านสามารถที่จะไปเปิดได้เลยตามโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเราเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างแบบทุกเม็ดทุกหน่วยเลยทีเดียวนะคะ อ่ะแล้ววันนี้นะคะยูซาน่าเข้าไปแล้วนะคะสิบเก้าประเทศทั่วโลก บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เราเป็นระดับ global แล้วนะคะเรามีในหลายๆประเทศ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะอ่ะ เกิดจากวิสัยทัศน์ของนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ค่ะดรไมลอนเวนค่ะท่านเนี่ยจบทางด้านเซลล์นะคะ เมื่อกี้คุณคุณวาสนาเกริ่นถึงเซลล์เลยใช่ไหมคะว่าการที่วันนี้ค่ะตัวเราที่มายืนได้หรือว่ามาพูดได้เนี่ยเกิดจากเซลล์หลายๆเซลล์รวมตัวกันค่ะร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยมากกว่าร้อยร้อยล้านล้านเซลล์นะคะ ดรไมลอนเวนนะคะ ก่อนที่ท่านจะมาเปิดบริษัทยูซาน่าเนี่ยท่านทำเกี่ยวกับเซลล์เนี่ยค่ะมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะและท่านบอกเลยนะคะว่าวันเนี้ย สิ่งที่ท่านได้มาลงทุนกับยูซาน่าเพราะท่านฝันเลยนะคะว่าอยากที่จะเห็นทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ปราศจากความเจ็บปวด ท่านถึงได้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกออกมาเลยนะคะบอกได้เลยว่าท่านไม่ธรรมดานะท่านได้รับรางวัล Albert Einstein Award เลยซึ่งรางวัลนี้ค่ะถ้าเราไปเจาะกันจริงๆเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่ารางวัลโนเบลอีกนะอ่าท่านได้รับในสาขาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ามีความสำคัญระดับโลกเลยค่ะที่ที่ได้ผลิตสารอาหารที่ดีที่สุดมาให้กับมวลมนุษยชาติเรานะคะเออขอเสียงปรบมือให้กับดรไมลอนเวนหน่อยค่ะ ตอนนี้มาดูนะคะว่าแล้วมันโดดเด่นยังไงอะผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าอย่างที่บอกว่าเราเกิดจากนักวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเนี่ยเราก็ใช้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เลยแล้วก็ที่สำคัญเรามีโรงงานการผลิตของตัวของเราเองนะคะ เราจะควบคุมค่ะตั้งแต่วัตถุดิบในการผลิตเลยและมาตรฐานนะคะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เป็น จี เอ็ม พี ธรรมดานะเราเป็นเกรดเดียวกับการผลิตยาเลยอย่างมุดตัวพี่ปูเองเนี่ยเคยอยู่บริษัทยาเราจะรู้เลยค่ะว่าเวลาที่เขาผลิตยาเนี่ยถ้าคุณผิดพลาดแม้กระทั่งหนึ่งไมโครกรัมเนี่ยซีเรียสเลยนะน้องธนิต นะคะ วันนี้เนี่ยของยูซาน่าเราไม่ได้เป็นยานะเราเป็นเราเป็นสารอาหารนะคะแต่วันนี้เราใช้เกรดเดียวกับการผลิตยาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกรางวัลการันตีความสำเร็จมากมายนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรางวัลดังนั้นอย่างที่บอกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยพี่ปูเองก็ไม่ได้พูดเองนะคะหรือว่าบริษัทไม่ได้พูดเองแต่เรามีรางวัลการันตีอะค่ะ อย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้ที่ เอ็น เอส เอฟ นี่คุณคุณวาสนาพูดไปแล้วนะคะแล้วก็อีกตาหนึ่งนะคะเกิดท่านใดนะคะที่แบบว่าได้ทานผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าหรือว่าถ้ากรณีออกไปแล้วลองไป เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าเนี่ยลองสังเกตทุกๆกระปุกเลยค่ะเราจะมีตาเนี่ยอ่า potency การันตีนั่นเป็นตาที่หมายความว่าข้างกระปุกอะค่ะเราบอกว่าเรามีสารอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกี่มิลลิกรัมเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ยเรามีตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย นะคะถ้าไปตรวจดูนะคะตามท้องตลาดจะเห็นว่าบริษัทอื่นเขาจะไม่มีตาแบบนี้เหมือนเรานะคะที่ไม่กล้าการันตีว่ามีสารอาหารครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบยูซาน่าอันนี้คือความเจ๋งของยูซาน่านะคะอ่ะแล้วมาดูละอ่ะแล้วมันผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะที่แบบว่าที่ฉันจะต้องทานนะคะ มารู้จักกับพระเอกของยูซาน่าเลยดีกว่าไหมคะ รู้จักติดตามชมไปด้วยกันเลยละกันนะคะ
แล้วคุณจะไม่มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายหรือ เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่ง โดยเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่น ๆ ในตลาดกว่าอีก หนึ่งพันหกร้อย ชนิด Essential ของยูซาน่าคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่คุณต้องการเพื่อสุขภาพที่ดีเยี่ยม และถ้าคุณคิดว่าการรับประทานวิตามินที่วางจำหน่ายอยู่ทั่วไปนั้นให้ผลเหมือนกันคุณต้องคิดใหม่ ผลิตภัณฑ์ Essential ของยูซาน่าคิดค้นมาจากการวิจัยอย่างลึกซึ้งและทันสมัย พัฒนาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้ผลิตขึ้นมาตามกระแสนิยมทางการตลาด นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ Essential แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในตลาด Essential ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า ด้วยปริมาณสูงสุดของสารอาหารแต่ละชนิดที่ถูกดูดซึมได้ดีกว่า และรับประกันว่ามีปริมาณสารตรงตามที่ได้ระบุบนฉลากผลิตภัณฑ์จริง ไม่เพียงแค่นั้น การจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารอาหารหลากหลายเช่นเดียวกับที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ Essential นั้น คุณต้องซื้อผลิตภัณฑ์หลายชนิด ซึ่งทำให้คุณต้องเสียเวลาและจ่ายเงินมากขึ้น เข้าร่วมกับผู้คนนับล้านทั่วโลก ซึ่งรวมถึงนักกีฬาชั้นนำกว่า หกร้อย คนที่วางใจ ให้ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านโภชนาการส่วนบุคคลดูแลสุขภาพของพวกเขา ยูซาน่าสุขภาพชีวิตและวิถีของคุณ
ค่ะ มาดูรายละเอียดของ Essential กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค Essential นะคะ เกิดจากการลงตัวแบบพอเหมาะพอดีของสองส่วนสองส่วนสำคัญนะคะ อย่างกระปุกสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็คือ Mega เอ โอ Mega เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแปลว่ามาก เอ โอ ย่อมาจาก Antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มากมายและก็หลากหลายนะคะ ที่จะไปกำจัดเอาอนุมูลอิสระในร่างกายเราออกไปนะคะ ส่วนอีกกระปุกหนึ่งก็คือ Chelate Mineral Chelate Mineral ก็คือเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุที่ดูดซึมดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูดซึมเร็วด้วย เมื่อกี้เราจะเห็นว่าที่คุณวาสนาบอกค่ะ บอกว่าส่วนหนึ่งเลยของร่างกายที่มันเสื่อมเกิดจากภาวะการขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่ถูกปะคะ ดังนั้น Essential เนี่ยค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่จะไปยับยั้งความเสื่อมในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย วันนี้เราบอกได้เลยว่าที่มันเจ๋งมากเลยก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ Nutrition Supplement หรือว่าเป็นหนังสือคู่มือการเลือกทานอาหารเสริมนะคะ จริงๆวันนี้เรามีเรามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้ ปกติเนี่ยค่ะ เวลาที่เราแบบจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่ง เราจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยปกติเอ่อน้องโจ้ต้องต้องดูคู่มือก่อนไหม ต้องดูใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะซื้อรถคันไหนหรืออะไรใช่ไหมคะ วันนี้เหมือนกันค่ะ การที่เราจะทานอาหารเสริมสักตัวหนึ่ง หนังสือเล่มนี้เป็นเป็นเล่มหนึ่งนะคะ ที่ควรที่จะศึกษานิดนึง เขาจะบอกเลยค่ะว่าอาหารเสริมตัวไหนได้เกรดอะไรนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเกิดจากบอกได้เลยค่ะว่าเกิดจากการรวบรวมของคุณไลน์แม็กวิลเลียมนะคะ ท่านเป็นอดีตสสของแคนาดาดูแลในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านเห็นว่าแบบคนอเมริกาและแคนาดาเนี่ยชอบบริโภคอาหารเสริม แต่ว่าไม่รู้จะเลือกอะไร ท่านก็เลยรวบรวมมาค่ะนะคะ ผลิตภัณฑ์มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชนิดนะคะ ที่มีในอเมริกาแล้วก็แคนาดา โดยใช้ข้อกำหนดทั้งหมด สิบแปด ข้อ ถือว่าเป็นกฎเหล็กเลยนะอ่ะเป็นกฎเหล็กยังไง เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยค่อนข้างที่จะตรวจ เรียกว่าละเอียดยิบเลย เขาจะดูเลยนะคะว่ามีสารอาหารเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่า การดูดซึมเป็นยังไงบ้าง การออกฤทธิ์ต่อหัวใจ ต่อกระดูกต่อตาเนี่ยดีจริงไหมนะคะ แล้วก็มีผลเสียต่อตับต่อไตหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เขามีหน่วยงานนะคะ ที่เป็นกรรมการตัดสินให้เขาเนี่ยมากกว่า สิบสอง หน่วยงาน ปรากฏว่าของยูซาน่าเราได้ได้ที่หนึ่งเลยค่ะ เจ๋งไหมคะแบบนี้ อ่า เราได้ห้าดาวเหรียญทองอ่ะ แบบนี้ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้หนังสือนะคะ Leader Time มาขอข้อมูลของเราไปลงหนังสือพิมพ์ของเขานะ อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้เสียตังค์จ่ายตังค์โฆษณาเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำคอลัมน์ใหม่อะค่ะ เป็น Super Brand Spotlight อ่าเขาเขาเปิด Spotlight อ่า Super Brand Spotlight เนี่ย อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลย มาขอ Essential ของ Usana ลงเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ เขาบอกเลยบอกว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก แสดงว่าคนที่ทำคอลัมน์นี้ต้องกิน Usana จริงไหมคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะจะจริงไหมไม่ไม่งั้นจะไปรู้ได้ไงว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เพราะว่าอย่างตัวพี่ปูเองเนี่ยถ้าไม่ได้ทานยูซาน่านี่บอกได้เลยว่าแบบเหมือนชีวิตขาดอะไรไปจริงๆนะคะเออ นะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกเลย work สุดๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยวงการแพทย์ให้การยอมรับนะคะ เรามีทีมแพทย์ที่ให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับประสิทธิภาพหรือว่าผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่า แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย เรายังเป็นหุ้นส่วนกับสถาบันไลนัสพอลลิง ซึ่งสถาบันสถาบันเนี้ยค่ะ เขาเป็นเรียกว่าวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่านะคะ ก็ตีพิมพ์อยู่ในวารสารเนี่ยค่ะ คู่มือการสั่งจ่ายยาของแพทย์ที่เมื่อกี้คุณวาสนาได้ได้อธิบายไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ปกติเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้ายาปุ๊บเนี่ย มันจะมีช่องของผลข้างเคียงด้วย บอกว่ายาตัวนี้ทานไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงนะ อาจจะเป็นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ของยูซาน่าเนี่ย ผลข้างเคียงไม่มีด้วย ไอ้แบบนี้เจ๋งป่ะ เจ๋งนะ อ่ะ นะคะ วันนี้อย่างที่บอกค่ะว่ารางวัลการันตีมากมายเลย ถ้าวันนี้เรามาพูดกันถึงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัล อาจจะต้องกลับบ้านกันตีสองตีสามนะคะ ก็เอาสำคัญสำคัญแล้วกัน ก็ best of state เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ยูซาน่าเราเกิดที่รัฐยูทาห์นะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกเกี่ยวกับอาหารเสริมทั้งหลายเนี่ย ทุกท่านจะทราบดีเลยว่าส่วนใหญ่นะคะ บริษัทในโลกเนี้ยมาจากรัฐยูทาห์ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราได้ยินกันคุ้นหูก็มาจากรัฐยูทาห์นะคะ คือมีเป็นร้อยๆบริษัทเลย แต่ยูซาน่าเราได้ best of state ก็คือเหมือนเราเป็นที่หนึ่งของรัฐยูทาห์นั่นเองนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสาม จนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ consumer lab dot com อ่ะ consumer lab dot com ที่เมื่อกี้คุณเจี๊ยบบอกว่า ถ้าใครได้ไปรู้จักกับเขาแล้วเนี่ย ให้เอาตัวเองไปให้เขาตรวจสอบแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่เจ๋งจริงคุณจะโดนวิจารณ์แบบเละตุ้มเป๊ะเลย นึกออกไหมคะ เพราะนั้นถ้ากรณีใครไม่เก่งไม่เจ๋งจริงเนี่ยจะไม่กล้าไปให้เขาทดสอบนะ อ่า เขาจะแบบโอ้โหวิจารณ์แบบตรงไปตรงมามากๆเลย แต่ยูซาน่าด้วยความที่เราเจ๋งจริงไง เรากล้าไปให้เขาทดสอบ แล้วปรากฏว่าเราได้อะไรรู้ป่ะ เราได้ที่หนึ่งอีกแล้วอะ โอ้โห คือยูซาน่ากวาดรางวัลมาหมดเลยนะคะ อ่ะ แล้ววันนี้นะคะ นักกีฬาบอกได้เลยว่าระดับแชมเปี้ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทอง หรือว่านักกีฬาที่เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนโลกเลยนะคะ อย่างที่พี่ปูจะรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วคือปาเกียว อ่า เพราะบางทีเราก็แอบดูมวยนะ เห็นผู้หญิง เห็นเป็นผู้หญิงนะ แต่เราก็ห้าวๆนิดนึงนะ เราก็แอบดูมวยเหมือนกันนะคะ ก็ทานยูซาน่านะคะ อ่ะ แล้วก็ไฮโซเซลงเซเลบอะไรก็ทานยูซาน่านะคะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆก็เพิ่งรู้นะ ตอนที่มาทานยูซาน่าว่า เฮ้ย ไฮโซเนี่ย พวกดาราฮอลลีวูดเนี่ย เขาเลือกทานยูซาน่า แหมเราก็สืบมาตั้งนานนะ ไม่รู้ รู้อย่างนี้ทานไปตั้งแต่ตอน เอ่อ ตอนเด็กๆแล้วนะ <laughs> อาจจะแบบว่าเด็กกว่านี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจูเลียโรเบิร์ตนะคะ อันนี้มิเชลไฟเฟอร์ คนนี้นี่ใครนะ ลืมทุกทีเลยอะค่ะ คนนี้ อ่า วินนี่ ใช่ไหมคะ ใครเอ่ย ใคร อ่าซินดี้คอฟอร์ดนะ เกิดไม่ทันอะ <laughs> ลืมอ่าคนนี้ค่ะเจนนิเฟอร์อนิสตันคือชอบคนนี้นะ คนนี้เขาเป็นแฟนเก่าแบรดพิตต์ อ่าเขาเป็นแฟนตอนที่แบรดพิตต์หล่อมาก นะเราไปตอนนั้นอเมริกาแบรดพิตต์ดังมากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะสวยเหมือนเจนนิเฟอร์อนิสตันนะเพิ่งจะแหมเพิ่งจะรู้ว่าเขากินยูซาน่านะคะ ไม่งั้นเรากินก่อนเขาอีกนะ <laughs> นะคะ แล้วก็แม้กระทั่งนะคะ อันนี้เป็นมือหนึ่งอันดับโลกเลยนะของของ ดับเบิลยู ที เอ หรือว่าเทนนิสนะคะเทนนิสหญิงระดับโลกนะคะ คุณซิลีนาวิลเลียมก็ทานยูซาน่านะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่านักกีฬาเขาจะต้องแบบ ใช้ ใช้ร่างกายเยอะมากนะคะ เขาก็จะเนี่ยเลือกสารอาหาร แล้วก็สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดเลยก็คือว่าถ้าเกิดทานอะไรไปแล้วปุ๊บ แล้วเกิดเจอเอ่อเขาเรียกอะไรตรวจมาเจอสารโดปนี่คือจบข่าวเลยนะ คือจบอาชีพของเขาเลย แต่วันนี้ค่ะเขามั่นใจยูซาน่า แล้วบอกได้เลยนะคะว่า ดับเบิลยู ที เอ เลือกเฉพาะยูซาน่าให้เขาทาน นะคะ อ่ะมาดูนะคะว่าแล้วมีตัวอะไรอีกหรือเปล่านอกจากตัว Essential อ่ามาดูนะคะสำหรับใครที่ชอบขาวๆ ใครที่บอกว่าพี่ปูหนูขอขาววิ้ง ตัวนี้เลยจัดไปเลยโปรฟาวานอลเชื่อไหมคะว่าพี่ปูเนี่ยล่าสุดมีลูกค้าท่านหนึ่งนะ เมื่อวานไปเจอเขาเพิ่งเพิ่งทานยูซาน่าได้ครบ ยี่สิบ วันนะ แต่เชื่อเปล่าว่า ขาวมาก คือขาวขึ้นแบบชัดเจนเลยเฮียหลงวันก่อนได้ไปเจอด้วยกัน คืออายุเนี่ยสี่สิบกว่านะ แต่พอเขาทานยูซาน่าไปปุ๊บเนี่ยวันนี้เขาอายุลดลงไปสิบปีอะคือเขาเหมือนอายุสามสิบเองนะตอนเนี้ย แล้วเขาบอกเลยบอกว่าพี่ปูหนูประทับใจมากเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่ทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นเนี่ยค่ะมาเกือบสิบปีแล้ว แต่ว่าเขาเป็นเม็ดอ่าเป็นเม็ดดำๆตรงแขนตรงเนี้ยด้วยอะค่ะอ่าแล้วเป็นนูนขึ้นมานะคะ แล้วก็ผิวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ำอ่าแล้วไม่ขาว ปรากฏพอมาทานยูซาน่าปุ๊บไอ้ที่เม็ดที่เป็นนูนขึ้นมาหายเลย เออหายเลยนะ เมื่อวานเขาโชว์เลยอ่าแล้วก็หน้าขาวขึ้นเลย นะคะ แค่ยี่สิบวันเองนะ แล้ววันนี้หุ่นเขา firm ขึ้นด้วย คือเด็กลงไปสิบปีเลยอะค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้สกัดมาจากเม็ดองุ่นนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งโคคิว ใครที่แบบว่าชอบเรียกว่าน็อตหลุดอะค่ะ รู้จักอาการน็อตหลุดไหมเวลาบ่ายๆแล้วมันเหมือนแบบหืมแบบไม่ไหวแล้วอะคือไม่อยากคุยแล้วอะพี่ปูหนูอยากจะคลานขึ้นเตียงละ เคยมีไหมใครใครเป็นบ้าง อันนี้เขาเรียกอาการน็อตหลุดนะอ่ะก็คือแสดงว่าร่างกายเราขาดโคคิวแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาโคคิวปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราอายุ ยี่สิบ ปีปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะมันจะเริ่มลดลงละโคคิวนะคะ มันจะไม่เหมือนเด็กละ เด็กเขาจะมีโคคิวเยอะ เพราะฉะนั้นเด็กจะพลังงานเยอะ โคคิวเนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะโคคิวจะเป็นตัวที่ให้พลังงานโดยเฉพาะอวัยวะที่สำคัญอย่างเช่นหัวใจปอดตับไต อ่าถ้าร่างกายเราได้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเรา fresh เราแข็งแรง อย่างวันนี้จริงๆพี่ปูทานมังสวิรัตินะ ปกติถ้าทานมังสวิรัติเนี่ยพี่ปูจะรู้เลยว่าวันไหนที่ทานเนี่ยจะไม่ค่อยมีแรง แต่ปรากฏว่าวันนี้เรารู้ตัวว่าเราต้องมาพูดใช่ไหมพี่ปูก็โดบโคคิวก่อนเลย โดบผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าค่ะ แล้วก็ไม่ขาดโคคิวนะคะ โดบมาสองเม็ด ปกติเขาจะให้ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดใช่ไหมอ่ะพี่ปูก็โดบมาสองเม็ดเลย จะได้มีแรงมีพลังแล้วก็อยู่คุยได้จนถึงมืดนะ เมื่อวานก็กว่าจะกลับถึงบ้านก็สี่ทุ่มนะไปคุยกับลูกค้านะ ก็ยังมีแรงอยู่เลยลูกค้ายังงงเลยเราเอาแรงมาจากไหนนะ ก็บอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของยูซาน่านะคะอ่ะอีกตัวหนึ่ง วี เอ็กซ์ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณเจี๊ยบใช้คำว่าแจ่ม ขอใช้คำว่าแจ่มตามไปด้วยอ่ะจริงๆ คือบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้แฟนเออหลุดตัวอีกแล้วนะ จริงๆชอบจะชอบจะชอบปิดนะคะ ปิดบังตัวเองไม่ชอบบอกว่ามีแฟนแล้ว <laughs> คือสามีอะค่ะ สามีเนี่ยประทับใจ วี เอ็กซ์ อ่ะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยปกติเขาจะมั่นใจในตัวเขามาก เพราะว่าเขาสายตาดีมาตลอดเลยนะ เขาไม่ได้ไม่ต้องใส่แว่นเลย มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่าเขาขับรถแล้วเขารู้สึกว่าตาเขามัว ตาเขาไม่ชัด แล้วปรากฏว่าเขาต้องไปตัดแว่นนะคะ เพื่อมาให้เพื่อมาใส่เวลาขับรถให้มันเห็นชัดขึ้น แล้วเขาก็มาแอบกิน วี เอ็กซ์ ของเราไปโดยเราไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเอ่อเขากินไปได้สามวันอะสิ่งที่เขาแปลกใจก็คือว่าเขาอะมองเห็นชัดเจนเหมือนเดิมละเอออันนี้คือเขาไปแชร์ที่ที่บ้านนะคะ ที่บ้านที่บ้านเขาเองเราเลยรู้ว่า เอ้า เฮ้ย เออเฮียไปกิน วี เอ็กซ์ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจ แล้วก็สำหรับตัวตัวปูเองนะ ปกติเป็นคนที่ขับรถกลางคืนไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าพอเราทาน วี เอ็กซ์ ไปปุ๊บเนี่ยเราก็มั่นใจในการขับรถกลางคืนมากขึ้น จริงๆมีเคสของ วี เอ็กซ์ ที่เขาแบ่งปันข้อมูลมาเยอะนะคะ ก็มาถามกันหลังไมค์ได้นะคะ ตัวนี้สุดยอดจริงๆนะคะอ่ะ Active Calcium ปกติอะเราจะรู้จักแคลเซียมอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเอ่อเวลาเขาโฆษณานมเนี่ยเราก็จะได้ยินแคลเซียม หรือว่าวันนี้เนี่ยตามโรงพยาบาลอะไรก็จะจ่ายแคลเซียมกันอยู่แล้ว แต่ว่าทุกท่านทราบไหมคะว่าแคลเซียมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบอ่ะที่เราเห็นบางที เอ๊ะทำไมแคลเซียมบางตัวสลึงเดียวเอง บางตัวห้าสิบตังค์ บางตัวบาทเดียวเองอ่าเพราะว่าบางทีมันอยู่ในรูปฟอร์มของคาร์บอเนตนะคะ ซึ่งรูปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดูดซึมได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่แคลเซียมของยูซาน่าเนี่ยอยู่ในรูปของเกลือซิเตรต ซึ่งถ้าเป็นวัตถุดิบเนี่ยจะบอกได้เลยว่าวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะของเพราะว่าซิเตรตเนี่ยจะดูดซึมได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามีอาการก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะคะ ถ้าไม่ได้สามารถหมุนได้อย่างดิฉันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวแคลเซียมจัดไปเลยนะคะอ่า น้ำมันปลาอ่าใครที่แบบว่า ก่อนออกจากบ้านแล้วก็เอ๊ะเมื่อกี้หยิบกุญแจมาหรือยังเอ่อใครมีอาการอย่างนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องทานน้ำมันปลานิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันปลาของยูซาน่าเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า เราให้ อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ เนี่ยมากกว่าตามท้องตลาดถึงสองเท่า เพราะเราชื่อว่าไบโอเมก้า ไบแปลว่าสองไงอ่ะก็คือเราให้น้ำเนี่ยค่ะในส่วนของ อี พี เอ แล้วก็ ดี เอช เอ ซึ่งเป็นโอเมก้าเนี่ยถึงสองเท่ามากกว่าผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดนะคะ เพราะว่า อี พี เอ ก็จะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับการไหลเวียนต่างๆ เกี่ยวกับระบบหัวใจถูกไหมคะ แล้วก็ ดี เอช เอ ก็จะช่วยในเรื่องของความจำนะคะ ใครที่แบบมีลูกมีหลานนี่จัดให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาบอกบอกว่าสิ่งที่ซีเรียสมากกว่าโอเมก้าก็คือสารตกค้างที่อยู่ในน้ำมันปลาหรือว่าอยู่ในปลาค่ะ แต่ของยูซาน่าเราผ่าน consumer lab dot com ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณไม่ต้องกินพวกโลหะหนัก นะคะ เราปราศจากโลหะหนัก เราปราศจากสารปนเปื้อน เพราะนั้นเราจะได้แต่ประโยชน์เต็มๆไปเลย อ่า จริงๆอ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอขอข้ามไปก่อนนะ เออ พอดีว่าไฮไฮสไลด์ไว้ไม่สำเร็จนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> เราก็ เขาก็บอกบอกว่าบอกว่าวันนี้หลายคนนะคะอาจจะบอกว่าเอ๊ะ พี่ปูไม่ชินกับการทานอาหารเสริมเลยอะ บอกได้เลยนะคะว่าถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มดูแลร่างกายหรือว่าป้องกันตัวเองปัดให้ให้แบบปราศจากโรคร้ายปุ๊บเนี่ยเราอย่ารอจนกระทั่งเราเป็นโรคร้ายแล้วเรามารักษาเลยนะคะวันนี้เนี่ยสามีตัวเองอย่างที่บอกเป็นอาจารย์หมอนะคะอยู่โรงพยาบาลหนึ่งบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้คุณเป็นโรคแล้วเนี่ยสิบล้านบาทที่คุณมีอยู่ในมือนะก็ไม่พอ อันนี้การันตีโดยอาจารย์หมอนะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวันนี้การลงทุนต่อสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันร่างกายตัวเราเองอะค่ะไม่ให้เป็นโรคแล้ววันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าสิบปากว่าอาจจะไม่เท่าตาเห็นถูกไหมวันนี้ถ้าเกิดกรณีปูมาพูดปุ๊บหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อเขาก็รู้สึกว่าเออพี่ปูก็สวยอยู่แล้ว <laughs> พี่ปูก็สวยอยู่แล้วนะจริงๆก็ ก็ชอบชมตัวเองนิดนึงนะก็มันจะได้มีพลังนะก็ ก็มันไม่แตกต่างมั้งอะไรเงี้ยพี่ปูกินหรืออะไรแต่วันนี้ค่ะปูมีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งคนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเขาอะ เขากลัวแก่ คนนี้นะแล้วเขาจะชอบ เขาชอบเป็นหนุ่มถ้าเกิดพี่แป๊ะนะไปทักเขานะสามสิบสี่สิบเนี่ยเขาจะพาไปเลี้ยงส้มตำที่ร้านเขาทันที พี่คนนี้นะคะแอบแล้วก็เดี๋ยวก็มาทายกันเองนะคะว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วดีไหมคะว่ามาเจอกับเขาเสียงจริงนะว่าเขาวันนี้เขาเอ่อเป็นเขาเรียกว่าผลิตผลของผลิตภัณฑ์ของยูซาน่ายังไงนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะเฮียหลงหรือว่าคุณกิติศักดิ์หน่อยค่ะ